สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และขอขอบคุณคุณเจ้าของลายมือที่ได้ให้ความไว้วางใจในการดูลายมือของคุณในครั้งนี้ คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 26 มีนาคม 2522 นั้น หากนับเป็นปีตามแบบสากล คุณอาจเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนปีมะแม แต่ในทางโหราศาสตร์นั้น คุณยังอยู่ในช่วงหลังของคนปีมะเมียอยู่นะครับ คนปีมะเมียที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่มีชีวิตที่มีความร่มเย็นเป็นสุขครับ แต่คุณเกิดเวลาเช้าช่วง 9 โมง นี่เป็นเวลาที่ต้องเตรียมตัวออกเดินทางตามหาฝัน คุณจึงมีชีวิตที่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ลืมสิ่งของจำเป็น มิฉะนั้นจะทำให้คุณเสียเวลาย้อนหลัง และหากเราสังเกตให้ดี จะเห็นว่าคุณมีเส้นชีวิตที่ดำเนินมาดี มองเห็นเส้นเด่นชัด เป็นเส้นที่โค้งสวยงามโอบอ้อมเนินสุข ที่แสดงถึงสุขภาพที่ดี มีชีวิตชีวา เป็นชีวิตที่มีทั้งความสุข มีทั้งความสำเร็จให้เห็นในช่วงวัยหนุ่มสาวของคุณ มีทั้งเครื่องหมายของความสุขที่มีครอบครัวสมบูรณ์ มีพร้อมฐานะมั่นคง อีกทั้งมีวาสนามาจากทางไกล ที่บอกว่าคุณมีชีวิตที่สวยหรูจนใครๆก็ต้องอิจฉา มองเห็นเป็นเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นขนานกับเส้นชีวิตที่เยื้องมาทางเนินจันทร์ เส้นลายมือของคุณที่แสดงออกมาแบบนี้ มีความหมายไปในทางที่ดีหมดครับ ทั้งการเดินทางไกล การไปต่างถิ่นต่างแดน และการได้รับความช่วยเหลือจากคนในและคนนอกครอบครัว และทั้งสองจุดนี้ยังหมายถึงชีวิตหลังวัยกลางคนที่มีงานให้ทำอย่างต่อเนื่อง และมักจะเป็นคนที่แก่ช้าหรือดูอ่อนกว่าวัย ที่เกิดจากความกระฉับกระเฉงและความไม่อยู่นิ่งเฉยของคุณ ดวงชะตากับลายมือที่มีชีวิตดำเนินมาดีขนาดนี้ ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็จริง แต่การดำเนินชีวิตเผลอไม่ได้ครับ มีจุดพลิกผันได้เสมอ อยู่ดีๆทำไมชีวิตที่ดำเนินมาดีขนาดนี้ จึงมีจุดหักเหเหมือนโค้งหักศอกได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้เสมอครับ เมื่อสองคนต่างคนต่างเก่งมาใช้ชีวิตร่วมกัน เหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันยอมกันไม่ได้ ลายมือของผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตนเองสูง มีทั้งความกล้ามีสติปัญญา ถึงวันหนึ่งก็จะต้องแสดงออกมาครับ ส่วนฝ่ายชายที่มีไฟแรง เป็นผู้ชายปีมะเสงวันเสาร์ที่มีชื่อเสียงในความเจ้าชู้ ถึงวันหนึ่งก็ซ่อนความเจ้าชู้เอาไว้ไม่ได้ นี่จึงเป็นคำตอบที่คุณถามถึงการหย่าร้างกับสามีว่าจะมีผลออกมาแบบไหน จะได้สิทธิ์เป็นผู้ดูแลลูกๆแต่เพียงผู้เดียวหรือไม่ เหตุการณ์นี้หากเกิดกับคู่ของคุณ ความได้เปรียบย่อมจะมาทางคุณมากกว่าครับ เพราะเมื่อดูถึงอำนาจวาสนากับบารมีของคุณแล้ว คุณมีมากกว่าฝ่ายชายหลายเท่า และในที่สุดฝ่ายที่ได้เปรียบกว่าก็จะมีชัยชนะเหนือฝ่ายตรงกันข้ามที่เป็นพ่อของลูกจนได้ จะได้อย่างไรจะเป็นไปได้แค่ไหน เราจะมาตามหาเหตุผลกันเลยครับว่าคุณจะชนะเขาได้อย่างไร ถึงแม้ว่าในมือของคุณจะมีเครื่องหมายหย่าร้าง หรือการผิดใจกันเกิดขึ้นถึง3จุด จุดที่1เกิดขึ้นกับเส้นชีวิต จุดที่2เกิดกับเนินพุธ และจุดที่3เกิดบนเนินเสา แต่บนเนินเสานี้เป็นจุดที่มีเครื่องหมายแก้ไขเกิดขึ้นครับ และบนเนินศุกร์ก็มีการฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยเกิดขึ้น เป็นทั้งเส้นสนับสนุนของเส้นชีวิตที่เกิดคู่กัน2เส้นในบริเวณของเนินศุกร์ ทั้งหมดนี้หากไม่มีความเจ็บป่วยทางกายใดๆ ก็ต้องตีความหมายไปในความเจ็บป่วยที่เกิดทางใจ ที่คุณเจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้ และสองสิ่งนี้จึงเป็นที่มาของโชคของคุณที่ดีกว่าเขา อีกทั้งช่วงเวลาที่กรณีพิพาทนี้เกิดขึ้นกำลังอยู่ในช่วงที่ดวงของคุณเข้าสู่เกณฑ์ดี ที่มองเห็นได้ทั้งจากเส้นในมือและช่วงเวลาดีตั้งแต่อายุ 41 42 43 ปีของคุณ เป็น 3 ปีติดต่อกันที่คุณมีโอกาสชนะมากที่สุด และอีกหนึ่งเหตุผลของฝ่ายหญิงที่เป็นแม่ที่มักจะได้เปรียบก็คือ ความผิดที่เกิดจากฝ่ายชายที่ไม่รู้จักพอ เพราะผู้ชายที่เกิดปีมะเสงวันเสาร์ที่ถูกจัดให้เป็นคนเจ้าชู้ที่สุดในบรรดาคนปีมะเสงทั้ง7วัน นี่จึงเป็นตำหนิที่ฝ่ายชายไม่สามารถปกปิดได้ จึงเป็นข้อได้เปรียบที่การันตีได้เลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังในเหตุการณ์นี้ คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งความได้เปรียบให้คุณมั่นใจขึ้นไปอีกกันเลยครับ เหตุผลข้อนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับลายมือเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นเหตุผลดีที่ได้มาจากวันเดือนปีเกิดของลูกๆของคุณโดยตรง เพราะลูกสองคนหัวปีคู่แฝดชายหญิงของคุณนั้นเกิดตรงกับวันเสาร์ปีขานพอดี ก็ย่อมเป็นโฉลกของเด็กดีมีเทวดารักษา จะนำพาเอาอำนาจวาสนามาช่วยแม่ได้อีกแรงครับ และจะเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่การงานมั่นคง ให้แม่ได้พึ่งพาอาศัย ส่วนลูกคนเล็กของคุณที่เกิดปีมะเสงวันพุธนั้น คุณจะได้พึ่งพาลูกคนนี้เป็นจริงเป็นจังก็เมื่อลูกอายุ 20 ปีไปแล้วนะครับ และถึงแม้ว่าครั้งนี้ลูกคนเล็กจะไม่มีส่วนในความสำเร็จในครั้งนี้ก็ตาม ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะเขายังเด็กยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำ แต่เขาจะแสดงความเป็นผู้นำออกมาทีละน้อย และจะชัดเจนที่สุดเมื่อเขาเป็นหนุ่มเต็มตัว ส่วนความสุขของผู้เป็นแม่นั้นขอเพียงลูกๆมีสุขภาพดีเป็นเด็กร่าเริงร่างกายแข็งแรง พ่อแม่ก็ย่อมจะมีความสุขไปด้วย มาถึงคำถามที่เกี่ยวกับการงานและการเดินทางที่คุณถามถึงกัน สำหรับคำถามนี้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บอกมาว่าขณะนี้คุณกำลังทำงานอะไร หรือชอบทำงานแบบไหนก็ตาม หากดูจากเส้นใจเส้นสมองกับเส้นวาสนาแล้วนั้นทั้ง3เส้นหลักในมือนี้มารวมกันก็สามารถหางานที่เหมาะสมได้ครับ เมื่อดูจากเส้นใจที่มีความซื่อสัตย์รู้จักวางแผนและความรอบคอบ ใจแบบนี้ทำงานได้หลายอย่างครับ จะทำงานเกี่ยวกับการเงินก็ได้ เพราะความซื่อสัตย์ต้องมาก่อนอยู่แล้ว และเมื่อมาดูที่เส้นสมองก็จะเห็นได้ว่านี่เป็นมือของคนที่มีไหวพริบคิดอ่านเร็วและกล้าตัดสินใจ อีกทั้งมีความอดทนไม่ย่อท้อ ความอดทนนี้ก็ทำงานฝีมือได้ครับ แต่ถ้าหากคุณไม่ชอบประดิษฐ์ประดอย ก็หันไปขีดเขียน หรือเป็นนักแสดงก็ยังได้นะครับ เพราะคุณมีลูกๆทั้ง3เป็นกำลังสำคัญให้อยู่แล้ว ยุคนี้ชาวบ้านธรรมดาสามัญอย่างเราๆท่านๆก็สามารถเป็นเจ้าของรายการได้เองเลยครับ จะขายสินค้าเองก็ได้หรือจะสอนทำอาหารก็ได้ ให้เป็นไอเดียเบื้องต้นไว้นะครับ หากคุณมีความถนัดอะไรอยู่แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณถนัดนั่นแหละครับดีที่สุด ให้คุณดูจากเส้นชีวิตที่แตกออกช่วงปลายแบบนี้นะครับนี่ยังสื่อความหมายได้อีกว่าการทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันของคุณ จะมีความสำเร็จเพิ่มขึ้นอีก ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นการอยู่บ้านดูแลลูกๆไปด้วยและการทำงานอะไรสักอย่างไปด้วย จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นพร้อมกันครับ และในทางกลับกันหากคุณไม่ทำอะไรในเวลานั้น ก็จะไม่มีผลงานให้เห็นเช่นกันนะครับ อย่าให้วาสนามารอเก้อ มาถึงคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับการเดินทางที่คุณถามมา การเดินทางของคุณสัมพันธ์กับวาสนาครับ ทั้งสองตำแหน่งนี้เป็นเครื่องหมายของการเดินทางทั้งคู่ เป็นทั้งการเดินทางไกลและทางใกล้ และการย้ายบ้าน การย้ายครั้งใหม่ทุกครั้งของคุณก็จะมีพัฒนาการขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นเสมอนะครับไม่ต้องหวั่นเกรงอะไร คนที่เคยเดินทางบ่อยย้ายบ่อยย่อมรู้ดี มาถึงช่วงท้ายนี้อาจารย์จะสรุปให้คุณฟังให้เข้าใจอีกครั้งนะครับ ที่คุณมีความกังวลมากที่สุดก็เรื่องสิทธิ์ในการดูแลลูกๆและความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะชนะในการเรียกร้องสิทธิ์นี้ ที่เราได้วิเคราะห์กันไปนั้น ดวงของคุณในช่วงนี้เป็นดวงชะตาที่เด่นกว่าพ่อของลูก แถมคุณได้ลูกที่มีดวงมาสนับสนุน เป็นทั้งตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้คุณชนะในความขัดแย้งนี้ได้ อีกทั้งในมือก็มีเครื่องหมายที่มีความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว และคนนอกครอบครัว คนนอกครอบครัวนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คนนอกหมายถึงทนายความก็ได้ หรือเพื่อนบ้านที่มีความหวังดีมาเป็นพยานยืนยันก็ได้ ว่าลูกๆของคุณมีความสุขมากกว่าเมื่อได้อยู่กับคุณ ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ผลลัพธ์สุดท้ายที่จะออกมา จะทำให้คุณยิ้มได้แน่นอนครับ และถ้าหากคุณสงสัยในข้อใดที่อยากสอบถามเข้ามาเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง email หรือทางไลน์ก็ได้ทุกเวลานะครับ พวกเราทุกคนจะเป็นกำลังใจให้คุณ ให้คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายให้ได้ ให้มีชีวิตที่มั่นคง มีทั้งความสุขความเจริญ ให้ได้ลูกๆที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแม่ด้วยเถิน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม